นี้ไม่ได้พาไปดูอสังหาริมทรัพย์นะคะ จะพาไปช็อปชิมชิลหาของกินอร่อย วันนี้เราจะพาไปที่ไหน เดี๋ยวตามไปกันเลยค่ะ ไป <laughs> วันนี้มาในรูปแบบใหม่ล่าสุดก็คือเราจะทำเป็นแบบวอล์กกันนะคะ
ใครมา พอแล้วยัง ไปแล้วนะ
ไปเลยไปเลย
ถ่ายยาวเลยเหรอ อือฮึ
พี่ก็แนะนำไปด้วย
A few moments later.
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางออกจากบริษัท NowEstate นะคะ หน้าบริษัทของเราอยู่ติดกับถนนสุขุมวิททางที่จะไปพัทยานะคะ ใครอยากแวะเวียนมาก็มาหาเราได้ที่ NowEstate นะคะ แต่ตอนนี้เราจะไปเที่ยวกันแล้วค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าวันนี้เราจะพาทุกๆท่านไปดูกับร้านขนมนำเข้านะคะ เขามีทั้งขนมจีนขนมจีนไม่ใช่ขนมจีนน้ำยานะ <laughs> ขนมจีนนำเข้านะคะ
ขนมเกาหลี ญี่ปุ่นก็มี เครื่องสำอางเขาก็มี ก็คือแบบ
ไปที่เนี่ยครบจบในที่เดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไป เขาเพิ่งเปิดมา ไม่นานมานี้นะ เห็นจากรีวิวอะ ของเขาเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ชื่ออะไรอะพี่
ยังบอกไม่ได้ แต่ไม่เห็นกระจกข้างเลยตอนนี้ <laughs> แล้วเราไม่ไปกินข้าวกันก่อนหรอ ก็เดี๋ยวขอตัวไปขับรถก่อนนะคะ <laughs> ที่เขาชอบทำกันอะ ยังไม่ถึงค่ะ <laughs> เดี๋ยวแวะกินข้าวกันก่อนนะคะ ไม่ได้อะ เตี๋ยวมาแล้ว นี่เป็นร้านประจำของพวกเราเลยนะคะ ดูดีบางแสนค่ะ
อ้าว ผิดเหรอ <laughs>
กินก่อนค่ะ กินก่อน <laughs> ไปค่ะ <laughs> อิ่มแล้วค่ะ เรากลับสู่เส้นทางที่เราจะไป กินขนมกันดีกว่าค่ะ พูดไม่รู้เรื่องเลย <laughs> วันนี้ก็เป็น EP แรกนะคะ ที่เรามาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นยูทูบเบอร์เป็นเน็ตไอดอลมือสมัครเล่นนะคะ คือแบบก่อนหน้านี้เรารีวิวอสังหาริมทรัพย์ เรารีวิวบ้าน รีวิวคอนโด เราก็ต้องแบบจริงจังนิดนึง แต่พอมาวันนี้ก็แบบเปล่าหรอกหาเรื่องออกจากออฟฟิศ <laughs> มาถึงแล้วค่ะแอบร้อนก็ถ้าใครที่มาถึงแล้วนะคะตรงนี้จะอยู่เขาเรียกว่าเส้นบ้านสวนค่ะก็มาถึงก็จอดรถข้างหลังได้เลยเขาจะมีเหมือนเป็นโกดังเอาไว้สำหรับแบบเป็นลูกค้าก็สามารถจอดรถได้แต่เมื่อกี้เห็นมีลูกค้ามาจอดหน้าร้านด้วยนะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านมีมอค่ะ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ภารกิจของเราก็คือเราจะมาตามหา เลทรัฟเฟิลไปดูกันว่าอยู่ตรงไหน ลืม <laughs> นี่เขาจะมีรถเข็นแบบนี้บริการให้ มาแล้วค่ะ ทำเหมือนจะซื้อเยอะ <laughs> เขาบอกว่าร้านนี้เหมือนเป็นร้านขนมนำเข้าที่แบบใหญ่ที่สุดใน Chonburi แล้วนะที่อ่านจากรีวิวมานะมีทั้งมาม่าอุ้ยมีนมกล้วยด้วยอ่ะ
อ๋อ อุ๊ย อันนี้น่ารักอะ ดูดิเป็นรูปมินเนี่ยนด้วย เอาเปล่ากินไหม ไม่ เจอแล้ว เห็ดทรัฟเฟิล
อันนี้คือเห็ดทรัฟเฟิลที่เราตามหามา ที่เขาบอกจะมีกลิ่นรสเนี้ยที่อร่อยแล้วก็จะเป็นรสหม่าล่าอันนี้ใช่ไหมเบคอนอ๋ออันนี้หม่าล่านี่อันนี้บอกสองอันนี้อร่อยต้องเอากลับ
ไปฝากแม่ ฝากญาติ ฝากทุกคนเอาอันนี้ไปชิมหนึ่ง
ก็เรียบร้อยนะคะภารกิจของเราที่เรามาหาเลเห็ดทรัฟเฟิลต่อไปเราพาทุกคนไปดูรอบๆร้านดีกว่าว่าร้านนี้เขามีอะไรขายบ้างค่ะ คือโซนที่พิเศษในรีวิวที่เขาบอกก็คือจะเป็นตัวเนี้ยใช่ไหม มาร์ชเมลโล่แบบเนี้ยอันนี้ก็คือดีมีอันเล็กอันกลางอันเล็กอันกลางอันใหญ่แบบนี้เนี่ยแต่คิดว่าถ้าเราไปออกแคมป์กับเพื่อนก็น่าจะเป็นตัว อันใหญ่มากกว่าปะ เอาไปด้วยก็ได้เผื่อออกแคมป์ EP 2เราต้องไปแคมป์แล้วปะเรามีมาร์ชเมลโล่แล้วอะเขาบอกตัวนี้ก็ขายดีนะมันเป็นเหมือนแบบขนมแครกเกอร์ที่ไม่ใช่แครกเกอร์เป็นแบบเนื้อมันจะเนียนๆนุ่มๆหวานๆแบบมันอร่อยอะเนี่ยอันนี้อร่อย ลองเอาไปดู อันนี้เขาก็บอกว่าดีมากนะคะมันจะเป็นเหมือนแบบขนมคล้ายๆเคยกินแบบไอตัวยูโรเค้กอะอันนี้จะเป็นยูโรแบบที่มันเคลือบข้างนอกเคลือบด้วยช็อกโกแลตแล้วข้างในเขาก็จะเป็นแป้งเหมือนเป็นแป้งต๊อกอะมันเป็นขนมเกาหลีอะไส้ก็จะเป็นแบบแป้งยืดๆอะแล้วข้างนอกก็คือเป็นช็อกโกแลตแบบเคลือบไว้อีกทีหนึ่งอะคือยังไม่เคยกินหรอกแต่เขาบอกมาเหมือนกัน นี่นะคะเมื่อกี้ที่เดินไปคุยกับพี่แคชเชียร์เขาก็บอกว่าเราสามารถที่จะแบบสมมุติเราซื้อมาม่าแบบห่อแบบนี้ใช่ปะเราก็สามารถที่จะแบบเอาฟอยล์เนี่ยแบบเนี้ยเขาก็จะมีแบบบริการให้สำหรับใครที่แบบอยากทานเลยอยากกินเลยเนี่ยก็ทำเองเวฟเองแล้วก็สามารถที่จะไปกินไปนั่งกินตรงนั้นได้เราไปดูโซนเครื่องสำอางบ้างดีไหมคะเพราะเขาบอกว่าร้านเนี้ยเขานำเข้าขนมแล้วก็เครื่องสำอางเป็นหลักเป็นสินค้านำเข้าเลย
ได้ค่ะ นี่นะคะ
นี่ ตัวนี้นะคะเป็น
ยี่ห้อ อะไรอะเมคีเอท
เมคิเอะคือเขาบอกว่าจะเป็นสินค้าจีนที่เป็นสินค้านำเข้าจะคัดมาซึ่งเป็นเกรดดีเราจะเข้าใจว่าแบบของจีนอ่ะมันเป็นของที่แบบไม่ดีของไม่มีคุณภาพหรือว่าอะไรประมาณนี้ตอนนี้มันได้เปลี่ยนความคิดของคนไทยเราไปแล้วแหละของที่ใช้ส่วนใหญ่เราก็เป็นจีนหมดอ่ะถ้าเราสังเกตดีๆนะเสื้อผ้าหรือว่าอะไรเงี้ยก็เป็นของจีนอยู่แล้วซึ่งเครื่องสำอางตัวนี้ก็เป็นเครื่องสำอางนำเข้าจากจีนแต่เกรดดีนะคะมีอย.มีการรับรองเรียบร้อยก็ถือว่าแบบปลอดภัยแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับใครที่อยากจะได้เครื่องสำอาง คิดเงินกันค่ะ <laughs> เรียบร้อยค่ะค่าเสียหายของเราในวันนี้อุ้ย 1,898 บาทแต่ก็คือได้มาเยอะมากที่เราตั้งใจไว้พวก
เลทาเฟิลอะไรเงี้ยก็ได้ครบหมดนะคะ
กลับบ้านกันเถอะ คือถ้าผ่านๆตรงเนี้ยเราก็รู้สึกว่าอุ้ยร้านนี้เขาขายอะไรนะเราผ่านแล้วเห็นคนคือแบบจอดมาถึงหน้าร้านจนมาถึงแบบมันจะเป็นเหมือนแรมหน้าร้านเขาก็เทิร์นกันเข้าไปจอดเหมือนว่าที่จอดรถข้างหลังน่าจะไม่พอเลยแบบว่าเฮ้ยต้องมาแล้วอะ คิดว่าจะกลับมาอีกไหมก็คิดว่าถ้าล็อตนี้หมดก็น่าจะมาใหม่อีกรอบนึง ไม่เกินพรุ่งนี้เพราะก็ใกล้บ้านด้วยสำหรับใครที่อยากจะซื้อขนมนำเข้าแบบไม่ต้องไปถึงเกาหลีไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นก็มาที่นี่ได้เลยที่มีออนไลน์นะคะ พูดเหมือนได้สปอนเซอร์เนาะ ไม่ได้ความชอบล้วนๆ
ความชอบล้วนๆ